สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีแก้เอวกางเกงนะครับ เนี่ยขั้นตอนไม่ยากครับมันจะมีรอยต่ออยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นกางเกงถ้าเป็นกางเกงงานหน้าร้านเราจะต่อแบบนี้นะครับ เราจะไม่ทำขอบชิ้นเดียวนะครับ เราทำไว้เผื่อแก้นะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายครับ เราก็เริ่มเริ่มจากเราเลาะเลาะตรงขอบในนะครับ ตรงได้ตรงต่อตรงขอบในนะครับ เราให้แยกไว้ให้เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ว่ามาเลาะตรงรอยต่อตรงขอบนะครับ เนี่ยตรงตรงขอบในที่อยู่กับตัวกางเกงนะครับ นี่ครับแล้วก็แยกซ้ายขวาออกจากกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาช็อก ช็อกว่าเราจะเราจะเก็บหรือว่าเราจะปล่อยนะครับ เราก็ดูจากเกณฑ์จากไอ้รอยเก่ารอยเดิมมันเนี่ยเป็นเป็นหลักนะครับ สมมติว่าเราจะเก็บเอวเราก็ช็อกให้มันขยับเข้ามาด้านในนี้นะครับ เก็บเท่าไหร่เราก็ช็อกครึ่งหนึ่งนะครับ สมมติว่าเก็บเอวหนึ่งนิ้วเราก็วัดเข้ามาแค่ครึ่งนิ้วนะครับ เพราะมันรวมกันสองด้านซ้ายกับขวาก็จะเป็นหนึ่งนิ้ว ถ้าสมมติว่าปล่อยเอวเราก็ขยับจาก จากข้างในนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ เนี่ยจากจากรอยเดิมออกมาข้างนอกอย่างนี้นะครับ นี่คือปล่อยนะครับ แล้วก็ขีดขีดลงไปด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็มาประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ ง่ายๆ ทำได้ทุกคนครับ ถ้าถ้าสมมติว่าท่านไหนเย็บ ผ้าเป็นไม่ว่าจะเย็บกางเกงเย็บเสื้อ แก้ได้ครับ ถ้าเย็บจากเป็นก็สามารถแก้กางเกงได้นะครับ เอาไปเป็นอาชีพรับแก้ รับแก้รับเปลี่ยนทรงได้เลยนะครับสำหรับงานแก้ วิธีทำง่ายๆครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ยถ้าถ้าถ้าตอนแรกมันยังไม่ได้เลาะใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ถ้าแรกๆเรายังไม่ได้เลาะ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย นี่ครับ เราก็แค่มาเลาะได้ตรงนี้ครับ ได้ตรงนี้ออก อันนี้ผมปิดยี่ห้อเขาไว้ เดี๋ยวเขาว่าผม เนี่ยเราก็มาเลาะเลาะได้ตรงนี้ออกนะ ไม่ต้องเลาะไกลครับ เนี่ย แค่ให้มันพ้นตะเข็บตรงนี้ครับ เนี่ย พอเลาะเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ไม่ใช่ว่าเรามาเลาะตรงรอยต่อขอบตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องเลาะตรงนี้ เนี่ยตะเข็บตรงนี้นะครับ ที่เป็นขอบนี่เขาเรียกว่าขอบในนะครับ ถ้าตรงนี้เขาเรียกว่าขอบนอกนะครับ เนี่ยเราก็มาเปิดอย่างนี้แล้วเราก็ช็อก ช็อกลักษณะนี้ครับ ขีดยาวๆลงไป ให้มันไปจดกับตำแหน่งเดิมที่มัน ที่เขาช่างเขาทำไว้ครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาต่อ ต่อเข้าเหมือนเดิมครับ ถ้าถ้าใครกลัวงงก็ก่อนจะเลาะนะก็ถ่ายวิดีโอไว้ได้ครับ ขั้นตอนแรกๆเราถ่ายวิดีโอไว้ ถ้าเราจำตรงไหนแล้วเราก็มาเปิดวิดีโอดูแล้วก็ทำไปตามที่เราเลาะนะครับ ขั้นตอนก็อยู่ในวิดีโอเรานั่นแหละ โอเคนะครับ สวัสดีครับ